สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พามาชมเครื่องตัดหญ้าข้ออ่อนสตินนะครับ เอฟ อาร์ สองหกศูนย์หนึ่ง สติน เอฟ อาร์ สองหกศูนย์หนึ่ง นะครับ หัวหางตรงรุ่นนะครับ น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับลานดึงเบา สลิงค่อนข้างสวยนะครับปลอกสลิงสวยนะครับ เบาะสวยนะครับ แต่โครงมีคราบสนิมนิดหน่อยเดี๋ยวมีสายสะพายให้นะครับ มีสายสะพายให้เบนซินสองจังหวะยี่สิบหกซีซีนะครับลานดึงเบานะใครเผื่อแบบ ใครที่มีพื้นที่สูงต่ำไม่เท่ากันอย่างเงี้ยต้องเล่นข้ออ่อนอย่างเงี้ยนะครับก็ตัวนี้น่าน่าสนใจนะ ปกติข้ออ่อนเราจะขายที่ สี่พันห้าร้อย นะครับตัวนี้เอา สามพันแปดร้อย รวมส่งพอนะครับมีเอ่อ บางหญ้าใบมีดให้สายสะพายให้เรียบร้อยนะครับมีประกันให้หนึ่งร้อยยี่สิบวัน และดูแลให้ท่านตลอดอายุการใช้งานเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ ตัวนี้เป็นคันเร่งแบบค้างนะครับข้ออ่อนสวิตช์ปิดเปิดอยู่ตำแหน่งนี้นะนี่นะ อ่า นะครับเปิดแล้ว ลากออกอย่างเดียวนะครับเบาๆครับดึงเบาๆคืออยู่บนไม่ต้องเอาเครื่องลงก็ได้นะครับ อยู่บนหลังแล้วก็ อ่า อยู่บนหลังแล้วดึงได้เลยนะครับ อ่าดึงใหม่ นะครับ เบาๆเลยอยู่บนหลังแล้วดึงได้เลย เพราะทำสายยาวมาเผื่อให้อยู่แล้ว นะครับตัวนี้ปรับแว้นขึ้นอีกได้นะครับ เดี๋ยวนะ โอ้โหแน่น แต่ว่าตอนนี้เราจูนให้แบบพอดีพอดี อ่าประมาณนี้เดี๋ยวเราจะลองจูนแว้นดูนะ อ่าเดี๋ยวลองจูนแว้นเพิ่มขึ้นดูนะฮะ อ่านี่ได้อีกได้อีกนะฮะเนี่ย อ่ะ ไปได้อีกไปได้อีก อ่าประมาณนี้ โอเคอ่ะลองเร่งอีกทีดิพี่ แจ๋ว นะครับ สามพันแปดร้อย รวมส่งนะครับ อ่าใครที่ชื่นชอบแบรนด์สตินนะครับเป็นข้ออ่อน จัดไปได้ครับพี่สวัสดีครับ